สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่วงเช้ามืดกับวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านห้วยโต้ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ ช่วงเช้าอย่างนี้ทะเลหมอกยามเช้า ความงดงาม ยามรุ่งอรุณนะครับ ช่วงเช้ามืด ก็คอยต้อนรับ ให้เราเดินทางเข้าสู่วันใหม่ครับท่านผู้ชม ด้วยความอบอุ่นใจ อากาศที่หนาวพร้อมทั้งความเย็นที่มาเยือน ผสมผสานกับดวงอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้น มาเพื่อให้พาเราเข้าสู่อีกช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต กลิ่นอายของทะเลหมอกยามเช้า ความสวยงามธรรมชาติที่ได้สร้างสรรค์สรรสร้างมา ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยความโรแมนติก <laughs> โรแมนติกนะครับท่านผู้ชมนี่ บรรยากาศอันแสนอบอุ่น หมอกที่เรียงรายกันเหมือนกับท้องทะเลไม่มีผิด แสงอุ่นๆกระจายเต็มทั่วบริเวณ เสียงนกร้องเสมือนนาฬิกาปลุกจากธรรมชาติ เสียงไก่ขัน เสียงจิ้งหรีดร้อง ให้สัญญาณในการเริ่มต้น และคอยบอกให้เราดูว่าภาพข้างหน้าและรอบๆเหล่านั้นมันสวยงามมากแค่ไหน ความสดชื่นที่เกิดขึ้นเกินคำบรรยายที่จะบรรยายออกมา ดูท้องฟ้าที่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ถ่ายจากหน้าบ้านลุงสะวิสห์นะครับ ทะเลหมอกยามเช้า เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนล้วน อยากจะมาใกล้ชิด และสัมผัสความงดงามจากธรรมชาติ ที่แสนประทับใจ เกิดขึ้นท่ามกลางอากาศ เย็นๆ ที่แสน อบอุ่น เป็นช่วงเวลา แห่งการพักผ่อน ที่ได้รับชม สิ่งที่สวยงาม ท้องฟ้าที่แสนกว้างใหญ่ สีฟ้า สดใส กำลังสร้าง ความสุข ให้กับเรา กลิ่นหอมๆจากอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ต้องได้สัมผัส การปลดปล่อยชีวิตให้อยู่อย่างเงียบสงบ ในช่วงเวลายามเช้าอย่างนี้ ปล่อยวางความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ต่างๆที่เข้ามา เพิ่ม ออกซิเจน ที่แสนสดชื่น เข้าไปให้เต็มปอด ทะเลหมอกที่ ดูคล้ายว่ากำลังโชว์ตัวให้เราดูเพื่อ ผ่อนคลาย การจิบ เครื่องดื่มร้อนๆนั่งดูทะเลหมอกยามเช้า ท่ามกลาง เสียงธรรมชาติ นกพากันร้องก้องกังวาน ภูเขาที่ตั้งสูง คอยชมทะเลอันสวยงาม ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า ช่วงแห่งเวลา แห่งความงดงาม
อาจจะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
และเดินทาง เข้าสู่วันใหม่ที่แสนจะประทับใจจริงๆครับท่านผู้ชม
ที่มันต่างกันมาก กลิ่นอายของธรรมชาติ
สวยไหมครับ
ที่สองข้างทางเต็มไปด้วย
นี่คือเช้ามืดนะครับ
ผืนนาสีเขียว
6 นาฬิกากว่าๆแต่ถ้าหากว่ามืดกว่านี้ก็จะวิวก็จะมืดกว่านี้ครับท่านผู้ชม
เต็มท้องทุ่ง ฝูงนกบิน ออกมาหากินเสียงเป็ดไก่แข่งกันร้องแข่งกันขัน
กลิ่นไอของทะเลหมอกยามเช้า
ซึ่งต่างก็เป็นเสียงที่คุ้นชิน
ความสวยงามที่แสนจะอบอุ่น
แต่ก็ได้บรรยากาศ สไตล์บ้านๆนะครับท่านผู้ชม
เป็นเสมือนสิ่ง
นี่คือเห็นได้ชัดนะครับนี่ช่วงเช้า
ที่คอยบอก ให้เรา
จากบ้านลุงสวิทย์นะครับนี่
ว่า
ก็
ชีวิตยังมีการเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ
ตะวันก็จ่อจะขึ้นแล้วครับ
ไม่ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่เลวร้าย
การตื่นเช้า ทำให้มีเวลาอีกมากมายในการทำกิจกรรมต่างๆ
ล้มเหลว หรือเหนื่อยล้าไปกี่ครั้ง แต่
แม้อยู่ในเมืองกรุงก็ตาม
ที่สุด แล้ว เราก็จะผ่าน
หากแต่บรรยากาศในช่วงเช้าที่แม้จะไม่ได้สัมผัส
มันไปได้ เพื่อ เข้าสู่
ในโอโซนบริสุทธิ์เหมือนหมู่บ้าน
วันพรุ่งนี้
แต่อย่างน้อยก็ช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆมี
ที่เต็มไปด้วยความงดงาม ดวงอาทิตย์ที่คอยต้อนรับ
แรงบันดาลใจในการทำงาน
เราทุกคนทุกครั้งในยามเช้า
ซึ่ง กลายเป็นโอกาสทองของหลายๆคนที่จะสร้างความสำเร็จ
สิ่งที่
ได้มากกว่าคนที่นอนตื่นสายนะครับ
ย้ำเตือนเสมอ ย้ำเตือนเรา
นี่คือ
เป็นกำลังใจ
บรรยากาศ ช่วงเช้าๆ
มีลมหายใจ
ก็มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
เตือนว่าเรากำลังมี
จะได้รับชมกันว่าตอนเช้ามืด
ลมหายใจและ ต้องต่อสู้ต่อไป เหมือน การทะเลหมอกที่ได้ขึ้น มาสร้างความประทับใจ และบรรยากาศ ที่เต็มไปด้วยความสุข ท่ามกลางธรรมชาติ ที่แสนงดงาม ในยามเช้าที่แสนจะสดใส กลิ่นหอมๆของทะเลหมอกยามเช้ากลิ่นอายของความอบอุ่นที่แสน ประทับใจ กลิ่นของความสดชื่น ที่เพิ่มความปลอดโปร่ง ให้กับสมองร่างกาย การได้เริ่มต้นใหม่ ของ วันด้วยความสวยงาม จากทะเลหมอกยามเช้า พร้อมขุนเขาอันแข็งแรง และยิ่งใหญ่ ท้องฟ้าที่ สดใส ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ และได้ปลดปล่อยความทุกข์ และเหนื่อยล้าออกไป ดวงอาทิตย์กำลังจะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมา ตัดกับท้องทะเลหมอก อันสวยงามและ อบอุ่น เหมือนการที่ได้ถูกโอบกอดจากธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความรัก และความสุข นี่คือ บรรยากาศ ช่วงเช้ามืดครับท่านผู้ชม ท่านใดที่อยู่ เมืองกรุง ก็จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าอยู่บ้านนอก เหมือนบ้านลุงสะวิสห์ เช้ามืดก็สามารถที่จะ หา โอกาส ดูความสวยงามเช่นนี้ได้เสมอ ขอบคุณที่กดติดตาม พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย